ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษ ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 19 สิงหาคม 2568 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 13 14 23 24 เม็ดเดียว 26 ชุด 3 ตัว 726 913 และ 420 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ